ABS นะคะคุณผู้ชม และตัวถังปั่นเนี่ยยังเป็นสแตนเลสด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องการเป็นสนิมนะ
ใช้งานง่ายค่ะ เราได้ของดีด้วย และย้ำว่าวันนี้โปรโมชั่นพิเศษ ต้องโทรในรายการนี้เท่านั้น 30 นาทีนี้เท่านั้น 1 เซตประกอบไปด้วยถังไม้แล้วก็ผ้า วันนี้แถมเพิ่มอีกรวมเป็น 4 เซตค่ะคุณผู้ชมค่ะและ 99 สายแรกแถมเพิ่มเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์อีกแผ่นเลย
โอ้โหคุ้มมากเลยนะคะ ราคาปกติรวมของแถมคือ 4,700
ไม่เอาโม่อย่าไปกัด ขอมือหน่อยสิ ได้ปะ ขอมือมาหน่อย <laughs> โม่ไปไฟกับใครมา หืม ไหนปั้งสิ ปั้งโชว์หน่อยสิ โอ้ไม่เอาไม่กัด
ไม่กัดแต่มันเลยจะเปิดแล้ว
ไม่ไปกัดมันคันเหรอ น้องคันเหรอ
คงรำคาญ
เนาะ คันเหรอ ทำอะไร หืม บ่นเหรอ น้องว่าไง เอ๊ะ ไหนนะโม่รักพ่อเหรอ รักพ่อทำไงนะ ไหน ทำนอนเองสิ พ่อเรียก เรียกเขานอน
ที่มันมานอนซุกอยู่ตั้งนาน
บอกสิ
ตอนนี้มันก็ เบื่อ
ไม่เอาโม่ โม่
ไม่เอา
ไม่กัด มา ไม่เอา ไม่เอานะ ไม่ไปกัด